針千本のサボテンにしてやる。
เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการคอมโบของตัวละครอย่างเจ้า Lambo นะครับภาค 25 ปีนะ
さっきまでファミレスで美味しいもの食べて。
ก็เป็นตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะสุ่มกันนะต้องบอกว่า damage แรงนะครับกว่า SSR ตัวอื่นเยอะนะฮะ ก็ในส่วนของ Lambo นะ
俺の幼き
stat พื้นฐานนะครับโจมตี S ป้องกัน B แล้วก็ HP อยู่ที่ระดับ
何があ
C นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็สกิลพิเศษมัน bug อยู่นะครับก็คือจะเวลาเราใช้สกิลพิเศษเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบยิงสายฟ้าไปข้างหน้านะครับแล้วก็จะสร้าง
俺の幼き何があっても決して消えること
สถานะสายไฟนะฮะมาขอครับไม่ใช่สถานะสายไฟนะครับก็ เป็นทิ้งสายฟ้าไว้นะครับ10วินะก็เหมือนสกิล1กับ2นะครับแล้วก็สกิล1นะครับสายฟ้าพิฆาตนะพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ทิ้งสายฟ้าไว้10วิสกิล2นะครับเขามรณะนะพุ่งเข้าไปข้างหน้านะครับแล้วก็ทิ้งสายฟ้า10วิเช่นกันสกิล3นะครับสายฟ้าคำรามนะพุ่งไปยังสายฟ้าที่ใกล้ที่สุดนะถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับก็จะโจมตีครั้งที่4นะแล้วก็ต่อไปนะครับ ulti สนามสายฟ้านะฮะก็คือ Lambo ดึงศัตรูขึ้นไปนะฮะแล้วก็สร้างเป็นอาณาเขตนะแล้วก็สายฟ้าตกลงมาเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูการคอมโบแบบคร่าวๆนะครับก็ผมจะมีทั้งแบบง่ายแบบยากนะก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันไปพอสมควรนะครับก็นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับนะก็นะครับเดี๋ยวยืนให้เขาตีไปสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะ นี่ฮะเอา dash มาแล้วนะ โดดทิวหนึ่งทีนะครับปึ๊บสกิลนะครับคอมโบนะก็คือเดี๋ยวผมเอาสกิลปกติให้ดูก่อนนะสกิล1นะครับปึ๊บอย่างนี้นะฮะ สกิลที่2นะครับก็คือการพุ่งไปนะแล้วเวลาเราไปชนสายฟ้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะถ้าใช้สกิล3นะมันก็จะย้อนกลับไปอย่างนี้นั่นเองนะฮะ ส่วนสกิลพิเศษนะครับก็คือการวางขึ้นไปอย่างนี้นะแล้วเราก็สามารถตีต่อได้เลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครของเจ้า Lambo นะฮะภาค 25 ปีนั่นเองนะเรียกว่า damage นะสกิล1กับ2เนี่ยเรียกว่า damage 800% นะครับก็คือแรงมากๆนะแรงกว่าที่ตัวละครตัวอื่นนะครับทำนะฮะ ก็นี่นะครับในส่วนของการตีธรรมดานะครั้งที่4มันก็จะเป็นการชาร์จอย่างนี้นะฮะ1 2 3นะครับแล้วก็4นะ ก็ง่ายๆประมาณนี้ครับแล้วก็มาดูกันที่คอมโบกันบ้างนะครับคอมโบนะครับก็มาดูกันเลยนะการคอมโบนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ ใช้สกิล1นะครับเสร็จปุ๊บเราหมุนทิศทางนะกลับมาเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็จะ warp กลับไปนะก็เป็นคอมโบแบบง่ายๆนะครับที่ผมได้มานะฮะนั่นก็คือการใช้สกิล1พุ่งไปนะใช้สกิล2นะครับกลับมานะเพื่อที่จะทำการเก็บสายฟ้าของสกิล1ให้ระเบิด1ทีนะครับจากนั้นนะครับเราก็ใช้ สกิล3นะเพื่อกลับไปที่เดิมนะอย่างนี้นะฮะ พุ่งขึ้นไปก่อนนะครับเสร็จปุ๊บเราหมุนทิศทางนะครับกลับมาตรงนี้นะแล้วเราก็ warp กลับไปนะฮะด้วยสกิล3นะ ก็นะครับเราจะใช้สกิลพิเศษนะครับคอมโบต่อก็ได้นะเดินไป จิ้มที่สายฟ้านะฮะประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะครับ เอามารวมกันตรงกลางนะแล้วก็ใช้ ulti ไปเลยนะ ulti เท่มากนะสำหรับ Lambo ตัวละครตัวนี้นะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่นะฮะยิงไปแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาเข้า combo นะครับ พุ่งท่า1นะครับ แล้วก็พุ่งกลับด้วยท่า2นะครับ ก็อันนี้กลับไม่ได้เราก็เดินกลับไปได้นะฮะ หรือว่าเราจะวางสายฟ้าไว้นะครับ แล้วเสร็จเราก็เดินเก็บเลยก็ได้นะฮะ ปรับอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ ประมาณนั้นนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีสายฟ้าเนี่ย เราพยายามอย่ากด skill 3นะครับ เพราะ skill 3เนี่ย ถ้ามีสายฟ้าแล้ว damage มันจะแรงมากนะ แต่ถ้าไม่มีนะ มันก็จะเป็นการตีธรรมดาครั้งที่ 4 นั่นเองนะฮะ นี่ครับ ตีไปครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่นะฮะ ลงไป1ทีนะฮะ ประมาณนี้ เรียกว่า damage แรงมากๆนะ ผมก็จะค่อยๆ combo ไปทีละนิดนะ เพื่อนๆ จะได้เห็นนะครับ ด่านนี้ก็ไม่ผ่านอยู่แล้วนะ ปับนี่นะฮะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราไถกลับไปแล้วเสร็จแล้วก็กลับไปด้วย skill นี้นะฮะ เป็น combo แบบง่ายที่สุดนะ ที่ผมรู้สึกว่าใช้ได้นะครับ เอาจริงๆก็จะมีอีก combo หนึ่งนะ เดี๋ยวผมก็ค่อยทำให้ดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้ใช้ ulti แล้วนะครับ ปึ๊บวางไปก่อนนะครับ พุ่งขึ้นไปนะ แล้วก็เดินเก็บสายฟ้านะฮะ แล้วก็กลุ่มที่ 4 ก็มาถึงแล้วนะฮะ เราก็จะมาทำการโจมตีเขากันนะ ด้วย ultimate skill นะฮะ เท่จัดๆนะ นี่ครับ ปุ๊บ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 นี่ฮะ ยิงสายฟ้าลงมาแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ก็นะเดี๋ยวผมจะออกจากการต่อสู้นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสู้กันอีกรอบนึงนะ คราวนี้ก็จะเป็น combo ที่ผมรู้สึกว่ายากขึ้นมาหน่อยนะ damage ก็อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่จะเป็นพวกแบบ แนวสายค่อยๆ poke ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือค่อยๆทำการโจมตีศัตรูทีละนิดทีละนิดนะ ให้ได้ damage นะ ก็นะครับถ้าอัพไปเยอะๆนะ ถ้าอันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเราอยากได้อัพอันนี้ดีๆนะ เล่นแบบนี้ได้ดีๆนะครับ ก็ต้องอัพดาวเยอะๆนะครับ นี่นะฮะ ก็คือการพุ่งไปอย่างนี้นะ โดดย้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็พุ่งไปต่อนะ เสร็จปุ๊บเราก็วางอันนี้นะฮะ แล้วเราก็เดินไล่เก็บไปนะฮะ นี่นะครับ ก็คือเดินไล่เก็บสายฟ้าไปนะครับ ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะฮะ แล้วส่วน skill 3นะก็ไม่ค่อยต้องใช้นะฮะ แต่ว่า damage มันก็จะไม่ได้แรงเท่าที่ควรนะ อันนี้เหมาะกับการอัพดาวเยอะๆไว้ดีกว่านะฮะ ปุ๊บนี่นะครับ แล้วเสร็จเราก็มารับสายฟ้าตรงนี้นะ ปั๊บนี่นะครับ ตามนี้เลยนะ ก็เป็น combo คร่าวๆของ Lambo ภาค 25 ปี อีกแบบหนึ่งนะฮะ ที่ผมรู้สึกว่ามันใช้ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาตีกันต่อนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น combo พื้นฐานนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ พุ่งไปนะครับ พุ่งกลับเสร็จปุ๊บถ้าไม่มี skill 3นะ เราก็วางอันนี้นะครับ warp skill 3เสร็จปุ๊บเราก็เดินเข้าไปต่อได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น combo แบบคร่าวๆนะของ Lambo นะ ก็คือถ้ายิ่งอัพดาวเยอะเนี่ย เวลาเราเดินชนสายฟ้านะครับ มันจะยิ่งสร้าง damage ที่เยอะขึ้นนะ ดังนั้น combo แบบแรกที่ผมบอกนะฮะ ก็จะเหมาะกับการที่ดาวเราเยอะๆหน่อยนะฮะ เพื่อที่ว่าเราก็จะแบบยิงทีแบบเกือบครึ่งหลอดอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ combo ง่ายๆของ Lambo นะครับ ก็นะถ้าเพื่อนมีคอมโบอื่นๆนะสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะก็แต่สำหรับคอมโบของผมนะก็จะมีอยู่2คอมโบถ้วนๆตามนี้นะฮะว้าวกลับไปนะครับใช้ skill พิเศษเดินเข้าไปตีต่อนะฮะ นี่นะครับผมก็จะมีอยู่เท่านี้นะสำหรับคอมโบ Lambo นะซึ่งเรียกว่ามันก็โอเคมากๆนะสำหรับผมนะครับ ก็คือสามารถใช้ผ่านด่านอะไรได้โอเคพอสมควรนะเท่าที่ผมคิดดูนะฮะนี่นะครับเนี่ยเราก็สามารถเดินกลับมาได้นะแต่อย่างผมเนี่ยแทบไม่ได้อัพดาว Lambo เลยนะเพราะอันนี้เป็น ID เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฮะ ดังนั้นนะผมก็จะไม่ค่อยใช้คอมโบแบบนั้นนะผมจะชอบใช้คอมโบกับ skill 3มากกว่านะฮะ นี่นะครับในส่วนของการตีนะก็อย่างนี้นะฮะปับปับปับนี่นะฮะแล้วก็ชาร์จนี่นะครับ ตีไปต่อนะฮะประมาณนี้นะครับชึบวางไปนะครับแล้วเสร็จเราก็เดินเข้าไปเก็บนะครับ จุ๊บวาร์ปไปที่สายฟ้าอันนี้นะเรียกว่าความพลิ้วของ Lambo ตัวเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ผมมองว่าให้แบบดีมากเลยนะเป็นความพลิ้วที่พลิ้วจัดๆนะฮะสำหรับ Lambo นะครับ ก็นี่นะครับศัตรูมาแล้วนะฮะเราก็ตีไปต่อนะปุ๊บวางนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเราก็วาร์ปเข้าไปครับปุ๊บแล้วก็ ulti เลยนะฮะปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ เดินยิงไปครับแล้วเราก็ตีไปต่อนะเรียกว่าเป็นตัวละครที่ damage แรงนะคอมโบก็ไม่มีคอมโบไหนยากเลยนะครับก็เพื่อนๆสามารถลองหาทำกันได้นั่นเองนะครับก็เรียกว่า easy นะฮะไม่ได้ยากมาก ก็คอมโบง่ายๆนะก็มีอยู่2คอมโบที่ผมพูดไปนะครับ ตามนั้นเลยนะ นี่นะครับเราก็ชาร์จนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตีไปต่อนะ ปุ๊บเราก็กดออกมาก่อนแล้วกันนะเพื่อไม่ต้องเสียเข้าปั้นนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็กระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองถามเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆสามารถตอบมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับนั่นก็คือผมนะครับจะไปทำเกม Blox Fruits นะฮะเพื่อนๆอยากติดตามกันไหมนะผมก็จะทำเป็นหลายๆ EP มานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ
針千本のサボテンにしてやる。